อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดเรียกว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะนะผมวันนี้ก็มาเก็บงาน เอฟ ซี เก็บงานข้าว ที่เรือนะผมเราเกี่ยวมาแล้วนะครับผมนู่นเกี่ยวมาแล้ว เอฟ ซี เกี่ยวสองคันนะครับผม อันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับผม อ่ะจบ นาปรังปีนี้นะครับผม จบวันนี้นะครับ เอฟ ซี อ่าซึ่งข้าวเหลืองที่พิกัดแล้วนะครับพร้อมเกี่ยวแล้วนะครับผม เกี่ยวเลยจะเอาขึ้นไปตากข้างบนนี้นะขึ้นไปตากนะครับผม อ่าเพราะว่าเขาไม่รับซื้อสดนะครับผม เอฟ ซี ลุย นะครับผม อืมจบสักทีนะครับผมปีนี้นะครับ เอฟ ซี นะ หลังจากที่บากบัน ทางไล่นกทางอะไรหลายๆอย่างเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โจโฟโจโฟให้แล้วโจโฟโจโฟให้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้แน่นๆครับนี่ เอาเต็มเต็มครับเต็ม อ่าวันนี้เก็บหมดครับเก็บงานหมดเก็บเรียบนะวันนี้ เอฟ ซี บุ๊ก อืม ข้าวคนแน่นแน่นมากเลย เดี๋ยว โอ้ อ่ะวันนี้ไปเก็บหมดเลยนะเก็บเรียบครับผมดู นะครับ ข้าวเหลืองสุกเต็มเต็มสึกกันแล้วนะครับ เอฟ ซี นะ ก็มี เอฟ ซี บอกว่านะครับผม คือบทไทยตะเขาเกี่ยวให้เบิ้งแน่นะครับผม คลิปก่อนกับบริไทยเบิ้งนะครับ เอฟ ซี นะ ไปนั่นไปนี่ก็เลยบริไทยคลิปมาให้เบิ้งมานี่ก็เดี๋ยวไทยเบิ้งครับผมเดี๋ยวไทยเบิ้งครับนี่ อ่า เอฟ ซี จะเบิ้งก็ไทยให้เบิ้งนะบ่ยากนะครับผม อ่ารถเกี่ยวมาสองคันนะครับผมพี่น้องกองปลายเบิร์ดพี่น้องมาดู มาเข้า คักหลาย เอาแม่ เออ เข้าเนี่ยเราแน่นครับแน่นแน่นครับแน่นแน่นครับผม ลงมาดูเอาดู ดูรวง รวงตกมากนะทีนะ อ่ะมาลุ้นนะครับผมว่ามันนี่ได้จักเที่ยวนะครับ อ่าซีเอาไปเทจักเที่ยวนะครับ ที่ตั้งตั้งตั้งเป้าไว้ก็ได้สี่เที่ยวรถรถเกี่ยวก็น่าจะโอเคเลยนะครับผม เอฟ ซี นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันสีได้หลายกว่าหรือว่าได้น้อยกว่านะครับผม อ่าตั้งเป้าไว้สี่เที่ยวนะครับ เอฟ ซี นะ นี่ครับข้าวเจ้ากขเจ็ดสิบหกนะเออกขเจ็ดสิบเก้านะ เอฟ ซี นะ นี่ข้าวเจ้า ข้อเสียคือเขาเขารับซื้อสดนะครับมันต้องตากอีกเสียเวลานะครับผม ตากก็มันง่ายๆนะครับ มันหลายนี่ครับความหมายมันหลาย เอาแม่เอาแม่ เขาแน่นข้างแน่ๆจุดแค่เขาเลยเต็มนั่นแหละ รถรถไปไม่ได้แน่นบ่แน่นนะครับ เอฟ ซี คักคักหลายคักหลาย สมัยก่อนพังเกี่ยวมือสมัยก่อนนะครับสมัยสมือเนี่ยโอ้พี่น้อง ง่ายปานยังหือเอา ปากซี่เอาหั่นหั่นเนี่ยจบเลยครับผม อ่ายุคตามยุคตามสมัยนะครับ เอฟ ซี นะ สมัยก่อนโอ้เกี่ยวหน้าดำคำเครียดนะครับ บุก นี่ มาทำไมมี มีข้าวแบบนี้ ไอ้มี ไอ้มี เออเพิ่งอ่ะ คุณมาเข้าแน่ครับน้อง เออเถอะพี่น้องคักคักคัก เต็มคาราเบล เบิ่งหมากนะเบิ่งหมากนะครับเบิ่งหมาก อ่อน ครับผม วันนี้ก็มาเก็บงานเก็บงานข้าวนาปรังนะครับผม อ่าจบนะครับผมนาปรังปีนี้นะครับ เอฟ ซี นะวันนี้จบวันนี้นะครับผม อ่าถือว่า อยู่ขั้นสมบูรณ์นะครับผม perfect ปีนี้นะครับ ปีหน้าอาจจะมีทำเยอะกว่านี้นะครับผม เอฟ ซี นะ จะขยายให้เครื่องน้ำนะครับผมแปลงเครื่องน้ำ อ่าปีก่อน ปีก่อนเฉพาะเฉพาะแปลงนี้ครับผม ปีนี้เพิ่มแปลงหนึ่ง ปีหน้าเพิ่มอีกแปลงหนึ่งนะครับผม ซึ่งปีนี้น้ำท่าก็ถือว่า โอเคแล้วพอพี่พี่พ่อก็การเห็นนาปรังนะครับ เอฟ ซี นะเหลือเฟือนะครับผม อ่าปีหน้าอาจจะมีการขยายพื้นที่การเห็นนาปรังอีกนะครับ เอฟ ซี แต่ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่ เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวไทโส้นะ เอฟ ซี นะ มีอย่างมีอย่างกับสิทธิมาให้เบิ้งนะครับผมถ้าสะดวกแล้วว่างนะครับ เอฟ ซี นะ อ่า อ่ามี เอฟ ซี หลายท่านอยากจะเบิ้งอ่าให้เบิ้งไทยเกี่ยวเขาให้เบิ้งแน่นะครับผมก็บ่ยากนะครับผม มีอย่างก็ คุยได้ขอก็ได้นะครับ อ่าถ้าผิดพลาดบางใดก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผม เอฟ ซี นะ อ่า เดี๋ยวก็สีขึ้นไปเทกันถึงเฮือนครับตากก่อนครับมันตากแล้วเก็บใส่กระสอบไปขายพูดครับผม ตอนที่เขารับซื้อแล้วอาจจะเป็นช่วงใดช่วงเขา วานนาปีก็เป็นไปได้นะผมก็ ตากตากเก็บไว้นะครับ เอฟ ซี นะ แต่ปีหน้าเนี่ยผมว่าผมจะยอดไซส์เราเข้าเจ้านะที่การที่การตากไอ้นี่นะ ใส่ข้าวเหนียวมันจบนะครับ เกี่ยวแล้วเอาไปขายเลยครับ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นริมๆไรเรื่องมากนะครับผม พอข่าวก็ยักจะได้นะ เอฟ ซี นะ เอาซื้อหรือบ่ซื้อซื้อก็ซื้อถือเพื่อว่าหาเข้าไป นะครับผม อ่าพื้นที่พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณห้าไร่นะครับผมห้าไร่นะ เอฟ ซี นะ ประมาณห้าไร่กว่าห้าไร่หนึ่งงานสองงานประมาณนี้นะครับผม เลาะแคมห้วยนะครับผม เอฟ ซี ถือว่า ผลผลิตถือว่าสุดยอดนะครับดกมากครับพระเจ้าครับผมพระเจ้าพันกขเจ็ดสิบเก้านะครับผมต้นเตี้ยใบตั้งทนโรคนะครับผม เอฟ ซี นะ อ่าผลผลิตสูงนะครับผม อ่าทำทั้งนาปีนาปรังได้นะครับผม เอฟ ซี อืมนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ครึ่งนะยังยังไม่ครึ่งนะครับผม บุก เฮ้ยมากันตะเกียวเข้าไปในพี่นะ ดูละ เอ้ยคัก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  โอ้คัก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  คักหลายคักหลายพี่น้อง ยาวเข้าไป นี่ก็เต็มเต็มแล้วเต็มแล้วหนึ่งที่หนึ่งคันแล้วหนึ่งคันเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเทข้างบนนี่นะ อันนี้ยังไม่เต็มนี่สิ อ่าเต็มแล้ว โอเคแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาดูกันว่า ทั้งหมดได้กี่เที่ยวนะครับผมกี่กี่เที่ยวของรถนะครับผมแล้วก็ อ่าตากยังไงนะครับผม เอฟ ซี นะ ก็ขอบคุณการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ